สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับผม สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะใจเย็นพี่ใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไปไปไปเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ วันนี้เราจะมาตัดไม้นะทุกคนนะ
ใช่ครับเราจะมาตัดไม้ทำลายป่านะครับ
มาพร้อมหน้าพร้อมตาเลยวันนี้
นี่ทุกคนนี่
ครบทีมครบทีม
เราวันนี้เราขับวันนี้เราขับรถเป็นตัวรถมันนะครับทุกคนครับ ไปกด
โอ้โห อันนี้คือทางเข้า คนโหดเป็นไง เอาหัวลากมาเลยครับ
อ๋อรถติดนะครับ หัวลากทำไรนอ
แม่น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 
ลากผมลากผม
อู้เอาแล้ว ชิบหายแล้ว
ล้อมันทิ้งง่าย
นี่ก็นี่
เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบ
อ่ะล้อเนี่ย
ขับไปต่อนะครับทุกคน
หลบ หลบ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 
ขึ้นตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
อ้าวประเด็นคือตอนนี้ไม้หลุดนะครับไม้หลุดจากเครื่องนะครับเราจะทำไงต่อดีครับ
พี่ยกเอาเลยพี่นี่ ง่ายดี
มือมันยกขึ้นรถไม่ได้นะพี่
ใช่เหรอ
ใช่พี่ผมลองแล้ว
ไป
เอ้ยวันนั้นพี่ยกได้อยู่นะ
อันนั้นไม้อันเล็กเปล่าพี่อันนี้มันขึ้นผมผมลอง
มาครับ ลุยลุยตัดไม้ ตัดไม้
ถ้ามันยาวๆมันไม่ได้
ไม้ไปขายกันนะครับผม
อันยาวๆมันยกไม่ได้นะพี่
มันมันเหมือนว่ามันหนัก
มันต้องตัดสั้นๆไง
นี่ทุกคน
มันมีหรือว่ามันมีให้ปรับระยะด้วย
เอ้ยทุกคนนี่
เจมไหนดีวะเจมนี้แล้วกัน
นะระยะตัดอย่างเงี้ยตัดเองเนี่ย
ครับลุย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 
อะไรพี่พี่ต้องคีบเลยเนี่ยต้องเอาเอ้ยเนี่ยต้องให้รถคันนี้มาคีบเอาเนี่ยพี่
โรมไปแล้วนู่น
แล้วกดกดกดตัวไหนคีบอ่ะ
ไหนลงหน่อย
คอน control ใช้ control อ่ะ
ไม่ใช้ไม่ได้ไงกดตัวไหนคีบอ่ะ
โอเคเอาสักประมาณนี้
ปาล์มลงก่อนปาล์ม
นี่เออท่านี้ยกได้ ขโมยไม้
ปาล์มลงก่อนพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ลองดูก่อน
ตัดไม้ตัดไม้ครับตัดไม้
นี่นะ
เอาตัวนี้ตัวนี้
ปล่อยให้นะให้หน้าที่คนที่แบบขับแมคโครมาก่อนขับดีกว่า เขาสบายเลย
เราต้องตัดสั้นๆนะ เนี่ย เพื่อจะได้ยกได้นะทุกคนนะ
เออ
ตัดไม้ ตัดไม้ ทุกคนตัดไม้
คลิกซ้ายลากเก็บสลิงนะทุกคนนะ อ๋อนี่หมุน
หมุนหมุนหมุนตัวไหน
กด double click
โอ้โหต้นไม้โคตรยาวเลย
กดตัว X ไง
อืม
ยาวจัดเลยต้นไม้นี่
อ๋อกดตัว X ปาล์ม
โอ้โห นู่นยาวไปถึงนู่นเลย
ไหนไหนผมลองลองลองขับดูหน่อย
อ่ะ
เอ้ยผมผมว่าไม้ท่อนใหญ่ก็ยกได้นะเพราะว่าเราลงหมดยกของใหญ่ๆได้นะนี่
ครับ ได้
ลองยกดู ไป
ได้สบายเลยผมลองหมดทุกท่อนแล้วเนี่ย
เออมันก็ยกได้อย่างนี้เนาะ
โอเค
เออพี่พี่เกมพี่เกมหมุน
เราตัดเสร็จแล้วครับทุกคนทนหนึ่งไปยก
หมุน
แล้วจะไปใส่ในรถยังไง
หมุนหมุนที่คีบยังไง
นี่นี่วิธีใส่รถพี่ดูดิ
แล้วจะ
โดดโยน
โอ้ถ้ารถคีบมันผมว่ามันไม้สวย
เฮ้ย
ผมว่ามันน่าจะวางไม้สวยกว่าถ้ารถคีบ
พี่อย่าโยนเลย โยนเลยว่ะ
นี่ถ้าถ้าเป็นกระดาษดำกระบะดำไม่เป็นไรของผมอันนี้มันเป็นคอก
พี่เกมพี่เกม
โหล ๆครับ
หาว่า
หมุน
โหล ๆ
หมุนตัวคีบยังไง
กดกด กดเมาส์สองอันนะทั้งซ้ายทั้งขวาดูพี่ไม้โยนดีครับทุกคน
อ่าอ่าได้
นี่คือรถคีบไหมเนี่ย
อ่าทุกคนนะ
นี่ นี่เป็นไงได้แล้วนี่เห็นไหม
มันมันมันมี มันมีทางขึ้นอื่นไหมอะ?
ไม่ได้ยากเลยทุกคน
ไม่มีแล้วนะ
โอ้โฮ เราขึ้นไม่ไหวเนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ยทุกคนเป็นไง เอ้ยไม้หล่นไม้หล่น
โอเค
ไม้หล่น
มา ถึงหน้างานแล้วทุกคน
นี่โยนขึ้นรถเลยทุกคน
คีบไม่ได้
ว่าเนินข้างหน้านี่จะขึ้นได้เปล่านะ
เป็นไง
ตัดไม้ครับทุกคนครับตัดไม้
ไม่พี่เกม มันไม่ใช่กดตัว
ว่า
X อ่ะ
เนี่ยเห็นไหมทุกคนเอาขึ้นรถได้เป็นไง
มาแล้ว ขึ้นไหวไหม ไหวไหม
โอ้
ไหวไหม อืบ ไหวไหม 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 ไม่ไหวครับ
<laughs> โดดล่วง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 
ขึ้นไม่ไหวอะ
อ๋อ
เออนี่แหละสวยเราต้องโยนขึ้นเลย
เขาไปตัดไม้กันแล้วอะ เราอยู่นี่อยู่เลยอะ
พี่ไหมเออพี่เกมมันคีบไม่ได้แต่ตัว X มันเก็บ เก็บ
อ๋อกดไป
ขึ้นแล้วแหละ
พี่ก็ไม่รู้แล้วแบบนั้นนะ
น่าน่าจะคลิกเมาส์หรือเปล่า
เฮ้ย
เดี๋ยวผมไอ้นี้ก่อนซื้อตัวถอนถอนตอออก
ไม้ตัดไม้ เอาไปขาย
นี่ทุกคน เอาพี่จัดการเลยผม
เดี๋ยวเราไปชาร์จใหม่กัน
เราตัดไม้ก่อนนะทุกคนครับตัดไม้ให้พี่ไม้ก่อนนะครับ
เคร
โอ้ เขาตัดไม้แล้ว เรายังอยู่ที่พื้นอยู่นะ ขึ้นไม่ไหวนะครับ
เอ้ยมันขึ้นได้นะมันขึ้นแบบง่ายเลย แค่เราแหงนขึ้นอะ ยกยกมือแบบเนี้ย
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะยกแล้ว
เนี่ย โอ้โหพี่โยนเลยไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วมั้งน่ะ
เออ ลืม ๆ ๆ มีป้ายด้วย
เจ
ตัดไม้ครับตัดไม้
ไอไอไอที่มีกิ่งนี่เราจะไม่เอาแล้วนะทุกคนเราจะเอาแบบไอที่ไม่มีกิ่งนะ เออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เจ ที่มีกิ่งนี่เราจะออกมายังไงวะ เดี๋ยวเรา
มา เดี๋ยวเราจะมาด้วยความเร็ว ไปแล้วครับทุกคน ขึ้นไหวไหม?
เฮ้ยอันที่มีกิ่งเนี่ยออกยังไงวะเนี่ย
นี่ทุกคนนี่
ขึ้นไหวไหม?
ปั๊บ ปั๊บนี่อันที่มีกิ่งนี่แล้วเอาโยนทิ้งเลยนะ
ต้องได้แล้วจังหวะนี้
อิชนี่
เย้ โอ้โฮ
อันที่มีกิ่งมันเกะกะเว้ย
ตัดไม้กันเต็มเลยครับ
นะครับเราตัดไม้กันนะครับทุกคน
เอ่อ ผม
ไม้สั้นเกินอ่ะ ไม้มันสั้นเกินอ่ะเอาไม้ยาวๆ
โยนทิ้งไปเลย เอาอันที่แบบไม่มีกิ่งจะได้แบบ ขนย้ายสะดวกหน่อย
ไม่ไม่แล้วขนมาสั้นอ่ะมันขึ้นได้เหรอ
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราตัดไม้พี่ไม้กันนะครับทุกคนครับ
ไปครับช่วยๆกันเดี๋ยวก็เสร็จ เอาเอากิ่งออกให้พี่ก็โดยก็ดีนะ
อ๋ออันนี้มันกระบะ
ไม่ไหว
เอ้า
โอ้ย
เอา ๆ ๆ ๆ
อะไรวะ
ไอ้
เออ เออ
โอ้
เราจะทำที่ดินตรงนี้ให้ว่างนะ
อาช
ทำไม้ย่างครับวันนี้
เออ ผมจอดได้ตรงไหนบ้างครับเนี่ย
จอดไว้กลางเนินก่อนก็ได้หนุนใช่เรา
เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปกลับรถข้างในดีกว่า
นี
เอ
เฮ้ย
่
อ
เออเออหยิบผิดหยิบผิดเอ้านึกว่าหยิบผิดมีคนชน
<chuckles>
อ่าเดี๋ยวเราเลื่อนรถก่อนนะทุกคนนะ
เพลงติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ไม่ติดใช่ไหม?
โอ้ครับเราตัดไม้รัวๆครับตัดไม้รัว
เลื่อนรถก่อนเลื่อนรถก่อน
เฮ้ยมั่วหมดแล้วนี่
ระวังระวังสวิงมั่วสวิง สวิงไปไปโดนรถคนอื่นนะ
ไม่ไม่ได้ขับขนไม้อยู่ตอนนี้อ่ะ
อ๋อคนมาโอเค
คนไม้คนไม้
คีบไม่ได้
เออ
กำลังเอารถถอนตอไปด้วยความเร็วของผมขี้เกียจเอาขึ้นเอาเอาขึ้นเทรลเลอร์แล้ว
เจ็ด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 
ๆนี่ทุกคนนี่
อือ นี่ โยนใส่รถเลยครับ
เราตัดไม้ให้เรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับ
อ๋อหล่นใส่หัวนะ
ก็ เดี๋ยวเราช่วยพี่ไม้ ยกไม้ขึ้นป่าขึ้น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 รถนะครับนี่
ใช่ใช่ครับขึ้นไม้ขึ้นไม้ครับวันนี้
นี่เดี๋ยวผมแต่งกิ่งให้
แต่ผม จัดบนรถให้
เฮ้ย
นี่พี่นี่
ไม้หล่นใส่หัว
ไม้หล่นใส่หัว
นี่พี่
เอาเอาเอามาโยนตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาขึ้นรถเองก็ได้ โยนไว้ท้ายรถจะได้แบบง่าย
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาขึ้นรถช่วยกับพี่ไม้สองคนก็ได้ เดี๋ยวเอามาเรียง
อ่า
ๆ ก็ได้
ได้จะได้แบบไม่ต้องเดินนาน
โอเคครับเดี๋ยวเรา
ปั๊บปั๊บนี่เอาขึ้นรถครับผม
จัดเรียงให้พี่ไม้
งานทุกคนงานใหม่ครับงานใหม่
งานใหม่ครับ
เลิกขุดดินแล้วครับ
คนเดียวขับทำไม่ได้นะคนเดียว
เด็กลำเลียงไม้ครับทุกคนครับ
กลุ่ม เด็กเลี้ยงไม้ <laughs> สุดจัด
มีคนที่เรียงอยู่บนสิบล้อนี่ เขามา
เอ๊ย ไอ้คน คนที่เอาไม้อยู่บนรถนี่หน้าตาคุ้น ๆ นะเนี่ย
หล่อครับ
มันน่ายิน่ายิงทิ้งครับทุกคนครับ
หล่อหล่อ
<laughs>
อ้าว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 
นายยิงที
<laughs>
มาขโมยไม้นะครับทุกคนครับมันชอบขโมยไม้
นี่โยนขึ้นไปเลยครับ <laughs> โอ้ไม้หล่นใส่ตีนไม้หล่นใส่ตีน
โยนไปแล้ว
เฮ้ยหมายรุ่นใจวัว
ไม้หล่นใส่หัว
อ่าเด็กเด็กเด็กเลี้ยงไม้ครับผมเด็กเลี้ยงไม้
ใจวัวเองเหรอ
ขนไม้ เป็นรถนะครับทุกคนครับ
หยิบรถผิดนี่จบเลยนะเนี่ย
ก็ถ้าใครถามว่าเราจะเอาไม้ไปทำอะไรนะครับคือเราเอาไม้ไปฟาดหัว เกรียนนะครับ จอเอาไปทำฟืนครับเอาไปทำฟืน
โรมโอ้นูนูนูเอาไม้หลวงไม้หลวง
เราเอาไปแปรรูป
เป็นบ้อง
ทำไมเอาขึ้นยากจังวะ อึ๊บ อ้าว
เรามีที่กองไม้ไว้ให้พี่ไม้ครับ
โรม ไม้ครับขึ้นไม้
ไม่มีใครมาช่วยลำเลียงไม้เลยเหรอ
เอาโอ้ย
เฮ้ย
เอาเอาเอา
มีคนยกผิดเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
<chuckles> ใจหายแวบ
คนข้างบนเนี่ยตกใจหมดเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลากกลับมาคืนเดี๋ยวลากกลับมาคืน
ไม่ต้องเรียกไม่ต้อง
เนี่ย ๆ ๆ <chuckles>
จอดรถแล้ว
เออเออตรงแล้ว
อืมเนี่ยเออโยนไม้ไปนะครับทุกคนครับ
เอออุ้ยโยนข้ามเลยเลย <laughs> แรงไปหน่อยโยนแรงไปหน่อย
สงสัยเราต้องควงสวิงแล้วทุกคน ฮึบ
ฮึบ
ไม่พ้น <chuckles>
เฮ้ยโยนเลย
โยนยังไงกันอะ โดดปุ๊บ
กระโดดกระโดดแล้วปล่อยเอา
อา นี่ได้แล้ว
นี่
ปึ๊บ
คนดูครับดูครับดูคนทำงานครับอืม
นี่เรียบร้อย
ไม่เลือกการไม่ยากจนครับทุกคนครับ
เรื่องงานไม่ยากจน
ข้าวฟรีกล่องหนึ่งก็พอแล้วครับ
<laughs> ไม้เพียบเลย
ทุกคนขนไม้กันนะครับทุกคน
นี่อันนี้อันนี้รถตัดไม้หรือเปล่า
รถถอนตอรถถอนตอรถถอนตอ
จริง รถจอดต่อ
เฮ้ย
อ๋อ
นี่เด็กเลี้ยงไม้ครับเป็นไง
ครับ
ไม้เต็มรถแล้ว
เกม เกม เดี๋ยว
ว่า
นายมาแล้วกัน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเอาไป เอา เดินเอาไปไว้นู่นก็ได้
โอเคเดี๋ยว
นายจะตัดก็ได้
จะตัดเพิ่มอยู่ใช่ไหม
เออ สองคันรถวิ่ง สองคันรถอะ
ตายตายตาย
ป้อมยังจะเต็มหวะ
<chuckles>
ไม่เต็มเลย
กี่รอบดีพี่ไม้
เออ
ฮะ
เอ้ย
คันละกี่รอบดีพี่
โหรอบเดียวก็เหลือเฟือแล้วนี่
<laughs>
อืมทุกคนไม้เยอะมากเลย
มาเยอะมาเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
เดี๋ยวดึงดึงรถกลับมาก่อน
ไม้ไปไหนวะ
นี่พลังเดอะฮักทุกคน
<chuckles>
เฮ้ย
คน คนบนรถนี่หัวใจจะวายเอาพี่
อืมอยู่ดีๆรถก็ระ
คุณลงไปสิบรอบแล้วนี่
รุม
อยู่ดีๆรถก็ไหลเลยนี่
เด็กเลี้ยงไม้
เฮ้ยอ่ะ
ขยันจัดเด็กเลี้ยงไม้สงสัยได้เคี้ยวใบ
โอ้โฮ พี่พลังโคตรถึกอะพี่ ยกไม้ผม ตัวผมนี่ลอยด้วยเลย
เราวิ่งไปเอากันนะครับทุกคน เอาอย่างขนอย่างไวครับทุกคนครับ
เฮ้ยไม้หล่นไม้หล่น เกือบไปแล้ว โอ้ยหล่นไม่ขึ้นมาไม้หนักเกิน
น้อง ๆ พี่บ่าว อ้าว ไม่รอดแล้ว
ชึบชึบชึบปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไงโยนขึ้นอย่างเดียวครับเรามีเด็กเลี้ยงเด็กเลี้ยงไม้อยู่
นี่ทุกคน
เด็กเลี้ยงไม้เรานะครับจ้างมาค่าแรงวันละ
ก่อนไม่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 
ร้อยห้าสิบ
ไม่ไม่หยุดก่อน ไม่ดับไม่ทันแล้ว
ฮะ อ่าเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปช่วยเลี้ยงเดี๋ยวขึ้นไปช่วยเลี้ยง มาครับมามา จืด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 รูมอ้าว ปึ๊บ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 
นี่รถตัดตอนทำอะไรครับ
อืม โอ้ยต้องทำใหม่เลย
ตรวจงาน ตรวจงาน
นี่
เอ้ยขุดตอออกไปแล้ว
เอ้ยเลี้ยงไม้สวยจัด
ยากจัดอ่ะเลี้ยวนิดเดียวก็ไปแล้วมันรถมันเล็ก
เด็กเลี้ยงไม้ครับวันนี้
มันตัดไม้ได้ไหมอ่ะ
ตามจริงมัน
ตัดได้ตัดได้มีไอ้นั้นอยู่มีไอ้ตัวมีหลายอย่างเลยหนีบไม้ตัดไม้
ยาวเกินใช่ไหม
เพอเพอคันนี้ตัดไม้ง่ายกว่า
เอ้ยไอ้รถเนี่ยนี่เออ
ปึ๊บ
เอามาตัดไม้เลยเด็ก
มาช่วยมาช่วยเลี้ยงไม้หน่อยนะครับผม อันนี้อันนี้มาช่วยเลี้ยงไม้นะครับ
ใช่ ไม้นี้หนักมากครับ วิ่งที่หลุดมือครับ
ได้แล้ว เฮ้ยไม้หาย
ขึ้นไม้ ขึ้นไม้
ครับ
เออ
เฮ้ย หยิบไม้ไม่ติด
อ่ะ โอ้ยหยิบเย็นหยิบเลย ออกเลยออกก่อน
นี่ทุกคน
โอ้โฮ เอาจริงดิ อ๋อ ตัด ตัด
ตัดเดี๋ยวตัดครึ่งเอามันใหญ่มันใหญ่ไป
เฮ้ยทะลุทะลุไม้ทะลุไม้ทะลุ
เอ้ย
ไม้ทะลุรถ มาถ่ายมา
โอ้โห น่าจะเป็นท่อนสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนครับ
ยาวเกินอ่ะ
ไหนวะ
ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ
<laughs> รีบจัด
ก็ตอนนี้ผมเวียนหัวมากๆเลยครับทุกคนครับก็
นี่แหละ
see you again ครับเจอกัน อี พี หน้าครับ
โอ้รีบจัดเลยอาจารย์
โอ้พี่เวียนหัวมากเลยผมไม่ไหวแล้ว
ได้คลิปสองไหมนี่
โอ้พี่ยี่สิบสี่นาทีอะตอนนี้ที่ผมได้อะ
พี่ได้คลิปสองอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขนไม้ไปคลิปสอง
ผมว่าน่าจะคลิปเดียวนี่แหละผมว่านะ
ขนไม้แล้วก็ แล้วของพี่จะขนไม้ลงด้วยไงแบบว่า เอาไม้ลงอ่ะแล้วก็เรียงไม้ไว้ แค่นั้นแหละ คลิปสองพี่ชุบชุบชุบปั๊บปั๊บนี่
ชึบ ๆ ๆ ปั๊บ ๆนี่ ไม่ขึ้น
อืม
<chuckles>
มันไม่ขึ้นนะ
ครับ
นี่ยกเป็นดัมบ์เบลเลย
เออยัง
อืด
เอ๊ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
อืด
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อืด อื้อฮือ
ถ่ายรูปยังไงดีวะ
พี่หยิบโทรศัพท์มาเปิดกล้องถ่ายรูปขึ้นมาพี่
มา
<chuckles>
<laughs>
ถ่ายรูปจังไหนดี
อ้าว คนตัดไม้ไปไหนเนี่ยอู้งานเหรอ?
อืม โอ้บอแล้วไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเป็นไงอีกแล้วนี่
ฮะเกิดอะไรขึ้น
ไปครับไปไป
โอ้ยไม้ร่วง
เฮ้ยไม้
อ๋อ
โอ้ยเต็มเลย
เฮ้ยไม้ไม้หล่นเหรอ
<sighs> เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว ปาบอกเหนื่อยแล้วปาบอก
ไม้รวงมาแล้วที่ดับมา
อ๋อ ยกไม้ขึ้นครับทุกคนครับไม้ขึ้น
จึ๊ดจึ๊ด
ได้แล้วไม่ไม่ไม่ต้องขยับรถไม้มันหล่นหมดแล้ว
เดี๋ยวได้เก็บไม้ก่อนเก็บไม้ก่อนโอ้ ไม้หล่นไม้หล่น
พี่ฝั่งนี้เต็มเลยพี่เป็นเป็นสิบเลยพี่
ไม่ต้องดับแล้วผมว่าใส่ไปเลย ดีกว่านี่
อืมใช่
ใส่ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำรถให้ตรงๆก่อน
ขอเพลงพี่ขอเพลงด้วยครับ
โอเค
สนับสนุนโดย ห้าหกเก้า ยูฟ่า
อือหือเป็นไงทุกคน สุดจัด โอ้โหเสียงโคตรดัง
ต้นไม้ไปชิวๆครับผมฟังเพลงไปด้วย
แล้ว แล้วพี่ตีไปไหนแล้วนี่
ผมไปไหนไม่รู้อะ
กำลังเล่นกับไอ้ตัวหัวหัวตัดไม้อยู่ ไม่รู้จะขนไปยังไงดี เลยวิ่งเนี่ยวิ่งยกมาเนี่ย
ผมว่าไถ ช่วยดัน
ดันช่วยดันอุปกรณ์ไปตรงนู้นเลย
คนนี้แค่ฉันแต่ฉันอ้าวเพลงดับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ถ่ายรูปแป๊บนึง ใช่ไหมครับนี่
เดี๋ยวเปิดคันนี้ก็ได้
ได้
เอาไม้มันไม้ไม้มันไม้ไม้
สนับสนุนโดย ห้าหกเก้า
เออส่งแล้ว
ยูฟ่า
อึสอึสนี่
ไม้มันต้องเรียงแล้วเหรอ
ไม้เลยไม้เลย
รถไถรถไถช่วยดันไอ้นี้ไปที เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เหลืองเนี่ย ดันมาเลยดันมาเลย ดันมาดิเฮ้ยเอ้ย เข้าป่าเข้ามา
หมดหรือยัง
มันใส่ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้มันของในเกมไงมันไม่ใช่หมด
ไม่ถ้าใส่ได้ไหม ใส่ร้อน
ไม่ได้หรือเปล่าอันนี้มันดูด้านหลังเนี่ยมันเรียบ
โอ้โอเคสวย
อ่ะอ่ะอ่ะ หยิบผิดหยิบผิด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไถมือไถมือ
เลยแม่มเลย
แค่เธอ
เออนี่ฟอร์ดไถฟอร์ดไถของ
จัด
พ้น
ขึ้นไม่ได้
เออ
ว่าเดินไปดีกว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แบบพี่กลัวของมันหลุดไง หลุดมือไง
เอาไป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 
ทางด้วยดูทางให้ด้วยเดินถอยหลังอยู่
ไม่ไม่เดินเดินเลย เดี๋ยวจะดันให้ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
อ๋อไม่โผล่ละ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
เร่
ปล่อยของซะแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดันดันไปก่อนปล่อยก่อน ซ้ายหน่อยซ้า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 ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเก่งเก่ง เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ต้องขมาฉัน
เฮ้ยผมมาสิงอะไรนะรถพี่ <laughs>
เอ้ยได้ปกแล้วสวยๆ เอาเอาแล้วถ่ายมาดันต่อเลย ใช่ไหม โอ้ยฝั่งนี้ เอ้ยฝั่งนี้ไฟไหม้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอะไรมาเนี่ยอ๋อที่ที่ขุดต่อ
สนับสนุนโดย สนับสนุนโดย ห้าหกเก้า ยูฟ่า
โอ้อ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกำมากรกินลาเมืองงามบ่อ่อนสอนต้นทุกชีวิตของอ้ายมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์หนึ่ง
ร้อน
โอเคแก้ว
อันนี้ขึ้นไม้กันไหนอยู่นี่
คันที่จอดอย่างเงี้ย
มาแล้วมาแล้ว
พบกันด้วยใจยังไงมันก็นานแต่คนถ้าจะไปแล้วก็ลืม
ใส่ใส่ข้างไหนนี่
เฮ้ยเฮ้ย
เออ ยกผิดยกผิด เอ้ากิ่งไม้นี่มันเลื่อยไม่ได้
ได้ได้ได้ครับ
นี่ตัดตัดครับตัดตัดไม้สวยไม้สวย อันนี้โอ้โหเป็นไงทุกคน ไม่ ร้อยโอ้โหสุดจัด รถตัดไม้รถตัดไม้ บางติบางติ ครับ
โอ้โหเอางี้เหรอปะ
เอาไม้ออกเอาไม้ออกให้หน่อยเอาไม้ออกให้หน่อย
อันไหนอะ
ไม้ออกจากรถไฟอะ
โอ้โหพี่ยกไหวอะเนี่ยเฮ้ยไหวเฉยเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยปล่อย
เออขยับรถแป๊บ
โอ้โหทำไมตัดทำไมตัดไวจังอะ
โอ้โย โอ้ยไม้หล่น
เราต้องรีบเคลียร์กันนะไม่นั้นเดี๋ยวไปลาม
ตัดไม้กันตัดไม้กัน
นี่ตัดไว้กว่ากว่าคันคันนั้น
อู้ไม้ไม้ทะลุออกมาเลย
คันส้มกากเลย
ตัดโคตรไวอะ
ง่วง
จะเกลี้ยงป่าแล้วเนี่ย
เออทำไง
เถื่อนอ่ะตำรวจมาตำรวจมาผมวิ่งก่อนเลย
ตำรวจมาถึงนี่เออนึกว่าไม่ใช่ป่า
เออ ตึ๊บเลย
นึกว่าทะเลทรายหายไปแล้ว
เออ ต่อต่อไม้ต่อไม้พี่ต่อไม้
เดี๋ยวต่อไม้
ยอดสุดยอดคันนี้ล้มไวจัด
ไม่ได้ทำไง
แหมคัน แต่ยังเป็นกาบอ่ะ
ไปไหนอะเกม
ฮะ
ไปไหนอะ
ไม่ได้ไปไหนอ่ะเอาไม่ย้ายรถเฉย
ถ้าถ้าจะเคลียร์ถ้าจะเคลียร์เราใช้ใช้เลื่อยยนต์มือได้เลยอะไถเลย
อ้าวผิดคัน
ตัดรถไถอีกแล้วอ่ะ ก็ออกจากรถไถหน่อยดิ
โอ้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 
อืมตอนนี้แหละ
เฮ้ยทำไมมีต้นไม้ขวางทางเต็มเลยวะ
ไม่พี่หนุนพี่หนุน ไปให้ตัดได้แล้วไปตรงที่มันเป็นกิ่งอ่ะมัน มันจะนั้นให้ตัดกิ่งออกให้
ใช่ใช่ใช่ตั้งตั้งเลื่อยยนต์ให้ตรงแล้วก็ไถเดินไปตามลำต้นไม้เลย
ตัดกันนัวเลยตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวยกยกอันนี้ออกก่อน
เคลียร์เคลียร์ใบก่อนเคลียร์กิ่งก่อนตอนเนี้ยอย่าแบ่งท่อนเท่าไหนเอาเลื่อยยนต์มือตัดเลย
เลยแม่มเลย <laughs> นี่ ของยากนี้นะ นี่โยนทิ้งแม่มเลย
นี่ใส่เกม
อ่ะว่า
เออ
ขึ้นไม้ เอ้ยเดี๋ยวจะเอาไม้ขึ้นคันนู้นแล้วเปล่า
ใช้เจ้าผู้งามเป็นลูกผู้ใดบ่
โอ้ต้นไม้ต้นไม้
โอ้โห ตัดไวตัดไวงานไว
โว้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 
เอาไปแล้ว
<laughs>
โอ้ยพี่ผมเวียนหัวไม่ไหวไม่ไหว
เย่ล่วงอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อนไหมพอก่อนไหมตัดไม้ก่อน
เอาไว้เคลียร์เคลียร์ให้โล่งเลยเคลียร์ให้โล่งเลย
โอ้โห
เดี๋ยวรถถอนตอมาเคลียร์มันจะง่าย ตอนนี้เราทำให้ป่ามันสับสนก่อน
ป่าหรือตำรวจ
เราเนี่ยสับสน นี่โอ้โหเฟี้ยวจัด
นี่ได้แล้ว
บอกเลยล้มได้ทั้งวันน่ะรถคันเนี้ย
เกมเกม
ว่า
มีอะไรให้
เออ
<laughs> เอาอีกแล้ว
เห็นเปล่า
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราล้อกิ่งอยู่เนี่ย
ตัวนี้
มันสามารถล้อกิ่งไม้ได้ด้วยนะ แค่เรากด
ใช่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 เลยยนต์มือเลย
เกมมีอะไรให้
เออ <laughs> ที่ก็ไปยกมาเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเอารถขยับมาข้างล่างก่อน
ก็ยอมมามันจนแต่บ่มีใครสนอยากให้น้องเห็นใจไอ้ในหน้ามัน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาไม้ขึ้นคันนี้เลยนะ รอรอ
แอบก่อนพี่แอบก่อน นี่ โอเคสวยงาม เก็บรูปอย่างเดียว
เออเดี๋ยวอะไรวะ
ล้อกิ่งพี่ล้อกิ่งตอนนี้ผมได้ล้อกิ่งอยู่
ไปไปขึ้นขึ้น
เอาเพลงหมดแล้วเหรอ
ต้องเคลียร์ป่าให้หมดต้องเคลียร์ป่าให้หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปช่วยงานเขาก่อนครับทุกคน
เพลงหมดแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ย
สามเพลงเอง
มีมีหมวกด้วย <laughs> เกมใส่หมวกด้วย
มันดีนะเคลียร์ป่าเนี่ยมันดีนะต้นไม้หลายๆคนเนี่ยเคลียร์สนุกเลย
อ่ะทำไมเกมอันนี้ได้วะ อ่ะเกมตัดยังไงวะ
มัน
มันก็พี่ก็ใส่เหมือนกันพี่มันมันจะใส่ให้อัตโนมัติ
อ๋อ
โอ้โหสุดยอดมากปาล์มเอ้ยมันมีรถรถคีบได้ไม่ใช่เหรอได้ไหม
มันคีบยากคีบไม่ได้
คีบยากเหรอไม่เอาละ <laughs> เอามือ
เลยพี่มีโคตรเยอะเลยบรึมเรียบร้อย โอ้โห อ๋อมันจะเลาะมันจะอันนี้ให้อัตโนมัติเลยนี่หว่า
ใช่พี่มันจะล้อให้เลยถ้าพี่กดรัวๆมันก็ล้อออกหมดเลยพี่นี่ผมล้อหมดแล้วเนี่ย